ทุกคนดูรถไฟสิ รถไฟขอนแก่นกำลังสร้างตึกกันตรงนี้เพิ่มชุมชนทุกคน หมาจะกัดไหมทุกคนนี่ฮะขอนแก่นทุกคนจ๋าเราเดินไปเซ็นทรัลนะครับแต่โรงแรมพรสามเรายังไม่รู้นะเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนทุกคนจ๋าไปเซ็นทรัลก่อนดีไหม เออไปเซ็นทรัลชมบรรยากาศเมืองอ่ะมีเธอหมูกระทะ อ๋อ นะครับ อ๋อนี่เป็นครั้งแรกที่พาชมเมืองขอนแก่นสบายสบายนะครับทุกคน มาดูกันฝั่งเห็นตรงตลาดรถไฟอ่ะมันอยู่ตรงข้ามกับ สถานีรถไฟเลยทุกคนแต่เขาจะไล่คนออกประมาณสี่ห้าทุ่มนะจะไปนั่งแช่เหมือนสถานีรถไฟอื่นไม่ได้นะอย่างที่บางมูลนากนี่โอเคเลยสามารถนั่งได้ทั้งวันทั้งคืนได้เลยนะใจดีทุกคน แต่ ถ้าเคยตาคลีเราไม่เอานะครับเข็ดฮะทุกคน ไม่เอาเลยฮะน่ากลัวมากหลอนมากบอกตรงๆนี้ไม่ได้ว่านะแบบเจ้าหน้าที่ไม่น่ารักเลยทุกคนอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่เจอมากับตัวแล้วสุดๆตูน่ากลัวมากเข็ดฮะทำให้กูไม่อยากไปสถานีรถไฟตาคลีเลยทุกคนอ่านี่บรรยากาศขอนแก่นนะครับ นะครับพันแต่สถานีไม่เหมือนกันนะเจ้าหน้าที่แต่ถ้าเกิดบางที่ดีบางที่ก็แบบ อย่างที่บอกแหละนะครับนิสัยบริการไม่เหมือนกัน ใช่ไหมครับอ่าอย่าไปยุ่งค่ะ พวกนี้นะครับสมัยนี้คนสมัยนี้น่ากลัวอย่างที่เขาบอก นะครับอย่าไปยุ่งวุ่นวาย นี่ค่ะหาหลานยะโมขนมจีน อ๋อ น้ำยาประโดกเป็นยังไงล่ะ ทุกคน น้ำยาประโดก ว้ายทุกคนดูรถสิ รถขอนแก่นไปเซ็นทรัลก่อนทุกคน เซ็นทรัลโอ้เรื่องตึกสวย ตึกสวยมาก ยังไงก็อย่าให้เจอแบบ เอ่อรีสอร์ทนครสวรรค์นะเป็นบ้านพักอะฮะทุกคนบ้านพักรีสอร์ทที่ไม่ยอมคืนค่ามัดจำกุญแจหนึ่งพันบาท ตั้งแต่พฤศจิกานี่ธันวาจะสิ้นเดือนนะทุกคน ยังไม่ยอมคืนทวงแล้วทวงอีกบอกว่าจะให้จะโอนไม่เห็นโอนมา นี่จ้าเมืองขอนแก่นทุกคน ทุกคนตรงนี้จะเป็นศาลหลักเมืองไหมอะป่ะ น่าจะเป็นศาลหลักเมืองแน่เลย อ่ะแต่ถ้าเกิดใครจะสนใจซื้อที่นี่ขายด่วนทุกคนจ๋า เห็นไหมเดินมาแป๊บเดียวจากรถไฟ ทำเลทองขายด่วนใครสนใจบ้าง อ๋อนี่ไงทุกคน นี่เซ็นทรัลใช่ไหม รถเยอะมาก เนี่ยรอตั้งนานแล้วตรงนี้รถเยอะมากไม่หยุดไม่หย่อนเลยยังกับเมืองฟ้าเทวดา เรามาแล้วต้องไหว้ศาลหลักเมืองทุกคน บางจังหวัดศาลหลักเมืองจะอยู่ไกลมากอย่างนครศรีธรรมราชต้องเดินออกไปหน่อยหนึ่งนะทุกคน แต่ที่นี่ลงจากรถไฟปั๊บเดินจะมาเซ็นทรัลอยู่ใกล้เซ็นทรัลเลยรถมาก ทำเลดีมากศาลหลักเมืองอยู่ใกล้สะดวกสบายสำหรับคนที่แบบ ใช่ไหมครับ จะได้ไหว้ศาลหลักเมืองก่อน นี่ฮะทุกคนบรรยากาศ นี่เซ็นทรัล นี่จะศาลหลักเมืองทุกคน อ๋อศาลหลักเมืองงดงาม เนี่ยครับทุกคนศาลหลักเมืองขอนแก่น โอ้ยเข้ามาแล้วเย็นสบาย เนี่ยครับทุกคนข้างในเป็นศาลหลักเมือง โอ้โหเป็นมงคลมากๆทุกคน สุดยอด นี่หากทุกคนเขาจะมีเทคนิคนะฮะจะมีเสาเทวดาฟ้าดินด้วยทุกคน องค์ศาลหลักเมืองศาลพระภูมิ นะครับศาลพระภูมิจะอยู่ ไหนอะศาลพระภูมิ อ่าทุกคนดูเซ็นทรัลขอนแก่นนี่ก็มีงานอะไร เราข้ามตรงนี้ดูรถที่เต็มเลยทุกคน นี่จ้าจากรถไฟทุกคนเห็นข้างบนไหม รถไฟ รางเอ่อรางคู่ใช่ไหม อ่ะก็ไปจอดตรงขวามือแล้วก็เดินย้อนมานี่ก็จะผ่านศาลหลักเมืองแล้วก็จะเจอเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นทุกคน รอข้ามตรงนี้จากทุกคนและเอ่อโรงแรมพรสามเขาบอกอยู่ไม่ไกลจากรถไฟนะฮะ ประมาณกิโลมั้งกิโลกว่าตรงทางไปแก่นนครอะไรประมาณนี้ทุกคนเราใหม่มากทุกคนแบบใสๆซิงๆเลยไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหนแต่ที่แน่ๆคือจากรถไฟมาเซ็นทรัลศาลหลักเมืองแล้วก็จะไปพรสามไม่น่าจะไกลนะครับทุกคน